สวัสดีนะจ๊ะทุกคน วันนี้น้องบีมาอำเภอนี่ สดชื่นไหม ฝนตกนะทุกคนไม่ตกเป็นเดือนๆนะเป็นชาติๆนะร้อนบีจะตายนี่อำเภอ ต้องอ้อมมานะคะมันปิดถนนบีหาที่จอดรถไม่เจอ มาอำเภอนัดกับนายอำเภอไม่ใช่ มาเอาบัตรประชาชนนะทุกคน ถ่ายเสร็จก็มาเอานะทุกคนเนาะ บัตรประชาชนหมดอายุ อันนั้นบู เนี่ยอำเภอก็เป็นอย่างเงี้ย ฝนตกก็ยังชั่วนะเพราะว่าเบีย ไม่เคยออกข้างนอกเลยนะทุกคนออก ออกทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ กินยามันก็ช่วยบี แค่บรรเทาเนาะคันตาแต่ว่าปีนี้บีเป็นหนักเลย ทุกคนจะไม่เห็นว่าบีออกข้างนอกไปป่าไปอะไรเพราะว่า มันทรมานสังขารตัวเองนะทุกคนเนาะคนเป็นภูมิแพ้เหมือนบีบีก็จะรู้นะทุกคนเนาะ นายอำเภอ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ เนี่ยหมู่บ้านบีบีเป็นไงเงียบกริบเลยทุกคน ตรงนั้นก็ โรงเรียนลูกที่บีไปขโมยไอ้นั่นไง มะขามไง ตรงนี้ก็อำเภอ เอาบัตรประชาชนก่อน บัตรประชาชนเดียวละเผือกนะทุกคนเนาะ นะกลับจากอำเภอ เชอรี่เชอรี่ นี่เดี๋ยวจะรีวิวรีวิวต้นเชอรี่หลังบ้าน อาจจะแลไม่เห็นเพราะว่า มันอยู่ข้างข้างเอ่อข้างใบเนาะ มีคนมาเยี่ยมมีคนมาเยี่ยม เห็นไหม มีคนมาเยี่ยม พรงหญ้าถ้ามีงูนี่ก็ไม่เหลือนะอืม เดี๋ยวจะพาไปดูต้นพริก มีคนอยากเห็นต้นพริก อันนี้ลมมาก็หักต้องใช้ ใช้เชือกผูกไว้เนาะ นี่ ต้นเบียร์แน่นนะจ๊ะ อันนี้ควิทเทน ฝนหยุดตกก็ร้อนนะทุกคนร้อนมากเลยจ้ะ นู่นเห็นไหม ไม่เดินขึ้นไปนะ ฝั่งนู้นเป็นออฟฟิศนะทุกคนนู่นซูมบรืดเห็นไหม มันไม่ค่อยดกฮะอากาศมันร้อนเนาะกลับมาคืน ปีนี้มัน ลูกพรุนก็มันเขียวๆอยู่เนาะมันไม่รู้ว่าดกไม่ดกนะคะแต่ว่าลูกอัน อ่า บีเรียกอะไรแล้วลืมแหละ <laughs> มันไม่ค่อยดกค่ะมันมันร้อนมันแห้งแล้งมันไม่ค่อยมีน้ำ ก็จะรกนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมีคนให้บีรีวิวพริกให้ดูว่าพริกยัง มีชีวิตอยู่ดีไหม มาดูพริกนะเมื่อกี้คุยกับญาติโยมนะทุกคนอันนั้นแตงนะคะทุกคน นี่บักสตรอเบอรี่นะคะพ่อปลูกไว้ นี่ไงพริกไงมีคนอยากเห็นพริกเห็นไหม <laughs> มันมันยังไม่โตนะคะทุกคนเนาะหนู สะอาดไหมตรงนั้นเป็นผักชีแล้วมันแก่แล้วเนาะ เอาไว้เม็ดมันค่ะ อันนี้หอมพ่อปลูกพ่อก็จะสะอาดพ่อเกษียณแล้วพ่อจะถอนแต่หญ้านะทุกคน ไม่ใช่ฝีมือบี <laughs> นะคะอันนี้ก็พีคนะจ๊ะ สลัด นู่น อืม โทมาเทนนะคะ ตรงนี้ก็ผักชีนะตรงนู้นนะ ไปแล้วนะทุกคนนี่แหละมีคนอยากเห็นพริกพริกมันก็แค่นี้นะมันยังไม่โตนะจ๊ะ มันยังมีชีวิตอยู่อยู่ ไปแล้วเด้อทุกคนเป็นไง อากาศดีฝนไม่ตกมันก็จะอากาศดีแล้วมันร้อนตับแตกเลยนะ ไปแล้วนะจ๊ะ